สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุผู้สุคนวันนี้ก็มาติดตามข้อมูลแนวทางกับหลายๆอาจารย์นะคะ ใบนี้เป็นของอาจารย์ sunny vip นะคะหนึ่งตุลาของอาจารย์เขาห้าศูนย์นะคะสิบหกตุลาของอาจารย์เขาหกศูนย์ค่ะวันนี้อาจารย์ให้ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์แปด หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งหก หนึ่งแปด ห้าสอง ห้าสาม ห้าหก ห้าแปด เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดแปดค่ะ ใบนี้เป็นของเจ๊ฟองเบียร์นะคะ อาจารย์ให้ฟันศูนย์นะคะสองตัวอาจารย์ให้ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า เม็ดเดียวอาจารย์ให้ศูนย์แปดหาศูนย์แปดค่ะ ใบนี้เป็นเลขมหาเฮงนะคะ อาจารย์ให้สองเจ็ดเจ็ดห้าค่ะ ใบนี้เป็นของแอดเคยผู้มักเหล่านะคะ อาจารย์ให้วิ่งบนสามเจ็ดแปดนะคะสามตัวอาจารย์ให้ เก้าสามแปด เก้าสามเจ็ด เจ็ดสามแปด สี่สามแปด สองตัวอาจารย์ให้สามเจ็ด สามแปด สามเก้าค่ะ ใบนี้เป็นแอดคนตัดคนคนตัดเสียนนะคะ อาจารย์ให้เลขล่างมานะคะ อาจารย์ให้สองสอง สามสอง เจ็ดสอง เจ็ดสามค่ะ ใบนี้เป็นสรุปบนของอาจารย์มรกตนะคะ อาจารย์ให้วิ่งสามนะคะสามตัวอาจารย์ให้สามสามเจ็ด สามเจ็ด สามหก สามสามค่ะ ใบนี้เป็นของอาจารย์ป้อมสายแข่งนะคะ อาจารย์ให้เด่นสามห้าแปดวิ่งแปดนะคะสองตัวอาจารย์ให้ศูนย์แปด แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดสอง แปดหก แปดเจ็ด แปดเก้าค่ะสามตัวอาจารย์ให้ห้าแปดสอง ห้าแปดสาม ห้าแปดสี่ ห้าแปดหก ห้าแปดเจ็ด ห้าแปดเก้า หกแปดเจ็ด เจ็ดเก้าแปด สี่แปดเจ็ดค่ะ ใบนี้เป็นเลขบนของอาจารย์ต้นน้ำลานนานะคะ อาจารย์ให้สองตัวเจ็ดสามเจ็ดห้าสามตัวศูนย์เจ็ดสาม สามเจ็ดห้า ห้าเจ็ดสาม แปดเจ็ดห้าค่ะ ใบนี้เป็นของแอดเหนือนะคะสามตัวอาจารย์ให้ศูนย์หนึ่งเก้า ศูนย์สามแปด สามศูนย์แปด สามศูนย์เก้า สามห้าเก้า สองตัวอาจารย์ให้ สามแปด ศูนย์แปด สามเก้า ศูนย์เก้า หนึ่งเก้า ห้าเก้า ล่างอาจารย์ให้เจ็ดสาม เจ็ดสอง ศูนย์สาม ศูนย์สอง ห้าสาม ห้าสองค่ะ ใบนี้เป็นเลขเด่นล่างเจ้าสัวนะคะ อาจารย์ให้หกสองเจ็ดสามค่ะ ใบนี้เป็นคนเมืองช้างนะคะ อาจารย์ให้สี่เจ็ดสอง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ สี่สอง วิ่งลูดเจ็ดค่ะ ใบนี้เป็นของอาจารย์มังกรทะยานฟ้านะคะสามตัวอาจารย์ให้หกสี่หนึ่ง หกสี่สอง หกสี่สาม หกห้าสาม หกห้าแปด หกเก้าสาม หกเก้าแปด แปดสี่ห้า แปดสี่เจ็ด เลขล่างอาจารย์ให้หนึ่งสาม หนึ่งสี่ เจ็ดสี่ เจ็ดห้า ห้าสอง เก้าสอง ศูนย์สาม แปดห้าค่ะ ใบนี้เป็นเลขสองตัวล่างของแอดหนูน้ำสมายนะคะ อาจารย์ให้สองหก สองเจ็ด สองศูนย์ สี่หก สี่เจ็ด สี่ศูนย์ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าศูนย์ กันสองสาม สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า ห้าสองค่ะ ขอขอบคุณทุกๆอาจารย์นะคะ ที่ให้ข้อมูลมาเป็นแนวทาง แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่องมารวยนำโชคด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ